สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้กะมาพบกันอีกแล้วกับคลิปกินนะคะมื้อนี้เป็นเมนู ก้อยบักหอยนะคะ ซึ่งบักหอยกับมื้อนี้ได้บักหอยเอ่อ กับบักหอยหยังล่ะ บักหอยแมงภู่มานะคะแล้วก็เอามาเฮ็ดเมนูก้อยนะคะ รสชาติอร่อย ใครยังไม่เคยลองก้อยก็เอ่อสำหรับใครที่หาบักหอยเชอรี่หอยหยังยากแล้วก็อยากกินก้อยบักหอยก็ลองเมนูนี้เบิ่งมื้อนี้ก็เช่นเก่าเหมือนเดิมนะคะ บรรยากาศหน้าบ้านเนาะตะเว็นก็ใกล้สิตกดินแล้วพี่น้อง กับอ่า ต้นบักเชอรี่แล้วก็บรรยากาศใกล้ภูเขาของเฮาเนาะที่สำคัญคือขาดบ่ได้ใกล้ถนนเสียงรถเสียงรายังเหมือนเดิมนะคะ อ่ะเข้าไปกันเลยเนาะพี่น้องเนาะเรามาชิมกันเลยว่าเป็นอย่างไรนะ สตาร์ทด้วยข้าวเหนียวนะพี่น้อง หน่อยก่อน ช่วงสิเป็นเผ็ดๆ อืม อืม อร่อยแล้วพี่น้อง อร่อยละเด็กแว่น อยู่ไกลปานใดก็มีสมองเนาะ อยู่บ้านนอกปานใดก็ยังมีเด็กแว่นอยู่ บ่กินข้าวนำย้านมันแสบท้อง อืม แซ่บ อืม แซ่บบ่ครับพี่น้อง แกงหมักถั่ว จ้า ล่าสุดเด็กน้อยมาขอบักเชอรี่พี่น้อง อ่ะสู้ชีวิตกันไป ชาวขี้เตอ บักหอยก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆ อืมพี่น้อง อืม แซ่บ ไปบักตูมหลังบ้านเฮา ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมานี่ ผักเราก็แทบจะป่งไม่ทันเลยนะพี่น้อง เก็บดู เห็นไหม มันไม่มาค่ะเขาเก็บไปหรอ มาเคอรี่กันเลย
เอาไม่ก็เอา
อืม มามาแล้ว <coughs> แม่มาแล้วแม่ สู้ชีวิตกันต่อไปที่จะเจอ บรรยากาศยามมื้อแลงสาวส่ำน้อยฮ้องใส่กันพี่น้อง อืม นี่คือเหตุผลที่มักแบบนั่งหน้าบ้าน มัน everything ที่เกิดขึ้น ม่วนกุ๊บพี่น้อง อืม หอมตะไคร้ กับหัวหอม ใส่ตะไคร้พร้อม ตะไคร้อ่อน หั่นฝอย พอสมมาพาควรพี่น้อง มื้อนี้ก็กินได้ส่ำนี้อีหลีสำหรับเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่อร่อยอีกเมนูหนึ่ง <coughs> สำหรับมื้อนี้นะคะ อีหล่าก็ขอขอบคุณพี่น้องซุผู้ซุคนนะคะ ที่เขามาดูคลิปนี้จนจบนะคะ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้จนจบก็ขอให้ร่ำๆรวยๆนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ